ภายใต้การทำทีมของกุนซือคนใหม่อย่างเอนโซ มาเรสกาต่อยอดความโหดจากฤดูกาลที่แล้วมาจนถึงฤดูกาลนี้ของน้องหนาวโคพาลเมอร์ การมาของซานโชนั้นจะทำให้เชลซี ฟอร์มแจ่มเหลือเกินในฟุตบอลยุโรป สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพชรซ้อมจ้อฟุตบอลคลับ ภูมิใจเสนอ ทัพสิงห์บลู สู้ยิบตา ให้เสียงภาษาไทยโดยมินนี่เพชรซ้อมจ้อ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ทัพสิงห์บลูจบด้วยอันดับที่ หก โดยทำแต้มไปได้ หกสิบสาม คะแนน อยู่ในพื้นที่ที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก เริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้ ทีมเชลซีได้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีม คนที่จะมารับหน้าที่ก็คือเอนโซ มาเรสกา ผลงานของเขาก็คือพาเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ กุนซือชาวอิตาลีรายนี้เริ่มรับบทบาทตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสัญญา ห้า ปีโดยสโมสรมีเงื่อนไขให้ขยายสัญญาได้อีก หนึ่ง ปี เกมแรกในการปรีซีซั่นที่อเมริกา เชลซีเสมอกับทีมเวกแฮมไป สอง ประตูต่อ สอง นี่คือทีมจากลีกวันของไรอันเรโน คนที่แสดงเป็นเดดพูลนั่นเอง นัดที่ สอง พวกเขาต้องพ่ายให้กับเซลติกไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ เหล่าแฟนๆสิงห์บลูเริ่มคิดในใจตอนนั้นว่า กูว่าไม่ใช่ละ เข้าสู่เดือนสิงหาคมเกมกระชับมิตรนัดแรก เอาชนะทีมคลับอเมริกาไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ นัดที่ สอง พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกไป สี่ ประตูต่อ สอง ต่อมาพ่ายให้กับทัพราชันชุดขาวไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และเกมกระชับมิตรนัดสุดท้ายเอาเสมออินเตอร์มิลานไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในส่วนของตลาดนักเตะเรียกได้ว่าเสริมทัพเข้ามาเยอะพอสมควร เริ่มจากอามันโดโบยาที่หมดสัญญายืมตัวกับฟูแล่ม อดาราบิโอโยเซนฟรีจากฟูแล่ม อาโมรีเคลลี่แมนจากแอตตันวิลล่าราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ มาร์คกิลจากบาร์เซโลนา ห้า ล้านปอนด์ คีนันดิวบิริฮอลตามมาเลสกามาจากเลสเตอร์ซิตี้จำนวน สามสิบ ล้านปอนด์ เรียนาโตเวกาจากบาเซิล สิบสอง ล้านปอนด์ คาเลบไวลี่จากแอตแลนตายูไนเต็ด แปดจุดห้า ล้านปอนด์ ฟิลิป ยอร์เกนเซนจาก บีอาร์เอล ยี่สิบ ล้านปอนด์ ยังไม่หมดอีกเลยนี่ อารอน อันเซมิโนจากโบคาจูเนียร์ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เปโดเนโตจากวูฟแฮมตัน ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ เจ้าฟิลิกจากแอตเลติโกมาดริด สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ และคนสุดท้ายนี่คือคนที่ทำให้แฟนผีร้องไห้เสียดาย จาดอนซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว นี่แค่ขาเข้านะครับว่าเยอะแล้วขาออกเยอะกว่าอีก เอาที่เด่นๆก็เช่นเตียโกซิมวาหมดสัญญา ลูอิสฮอลไปนิวคาสเซิล มาลองซาหมดสัญญา คอเนอร์กาเลเกอร์ย้ายไปแอตเลติโกมาดริด สี่สิบสอง ล้านปอนด์ โค้ชเกป้าอาริซาบาลากาย้ายไปบอร์นมัธ พี่ตู้โรเมลูลูกากูย้ายไปนาโปลี ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์ เทเวอร์ชาโลบาย้ายไปคริสตัลพาเลซด้วยสัญญายืมตัว และลาฮิมสเตอร์ลิงย้ายไปอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัว วันที่ สิบแปด เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเชลซี โดยจะพบกับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนั้นเป็นทัพเรือใบในเวอร์ชั่นที่ยังไม่โดนของ มาเรสกาได้เปลี่ยนแปลงผู้เล่น สี่ คน จากเกมที่เสมอกับอินเตอร์มิลาน โดยมอยไกเซโด เอ็นคุนคู โคพาเมอร์ นิโคลัส แจ็กสัน ต่างก็ได้ลงเล่นตัวจริง ทัพสิงห์บลูเริ่มต้นด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้ไกเซโดเล่นร่วมกับลามิโอลาเวียในตำแหน่งตัวรับ เอนโซ เฟอร์นันเดสเล่นตรงกลางอยู่สูงกว่าทั้งสอง เอ็นนักเรียนลงเล่นด้านซ้าย ทุย เอ็นคุนคู และน้องหนาวโคพาเมอร์ลงเล่นฝั่งขวา ทางด้านของวิทลี่โฟฟาน่านั้นลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนัดแรกในรอบ สี่ร้อยสี่สิบแปด วัน เองก็เจ็บไปนานเกิน สุดท้ายผลการแข่งขันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ จากฮาแลนด์และเด็กเก่าอย่างโควาซิช ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม เชลซีเปิดบ้านต้อนรับทีมเซอร์เวตจากสวิตเซอร์แลนด์ ในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก เป็นเชลซีที่ออกนำไปก่อนในนาทีที่ ห้าสิบ จากเอ็นคุนคูและเป่าลูกโป่งโชว์ไปทีหนึ่ง และนาทีที่ เจ็ดสิบหก จากมาดูไอเค เป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สอง เชลซีออกไปเยือนวูฟแฮมตัน ทัพสิงห์บลูมีการเปลี่ยนแปลง สอง ผู้เล่น จากเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก โรมิโอ ราเวียไม่ได้ลงเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ขณะที่คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูต้องนั่งสำรอง หลังจากที่ต้องลงเล่นทั้งสองเกมก่อนหน้านี้ มาดูเอเก้และมูดิกได้โอกาสลงเล่นกับแจ็คสันหวังและโคพาเมอร์ ผลก็คือเชลซีเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หก และแน่นอนเมื่อยิงเยอะเกินผมขี้เกียจไล่ชื่อ เอาเป็นว่ามาดูเอเก้แฮตทริก โดยเกมนี้เจ้าฟิลิกได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งและทำประตูได้ มันรู้สึกดีมาก ก่อนอื่นเลยมันเยี่ยมมากที่ได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับเชลซี และผมก็พอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมทั้งหมดจริงๆ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญกับการคว้าชัยชนะให้กับทีม แต่แน่นอนว่าผมมีความสุขมากที่ได้ลงสนามและทำประตูได้ นี่คือคำกล่าวเท่ๆหลังจบเกมของเจ้าฟิลิก ในเกมการแข่งขันยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่ สอง ครั้งนี้เชลซีต้องบุกไปเยือนซาเวตที่สวิตเซอร์แลนด์ โดยพวกเขาพ่ายให้กับเจ้าบ้านไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่สกอร์รวม สอง นัดพวกเขาเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ สาม นั่นทำให้เชลซียังคงได้ไปต่อในรายการนี้ เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สาม เชลซีเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ผู้ทำประตูก็คือนิโคลัสแจ็กสัน ต่อมาในพรีเมียร์ลีกเชลซีบุกไปเยือนบอร์นมัธและเอาชนะไปได้ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง จากเอ็นคุนคู ต่อมาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ห้า เชลซีบุกไปเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในเกมนี้เอนโซมาเลสกาปรับเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริง สาม คน โดยให้เอนโซเฟอร์นันเดสกลับมาลงเล่นในตำแหน่งกองกลาง จาดอนซานโชเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย และอดาราบิโอโยลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เกมนี้เริ่มมาไม่ถึง ยี่สิบ นาที เป็นฝั่งของเชลซีที่นำไปก่อน สอง ประตู จากนิโคลัสแจ็กสันรับจบเหมาคนเดียว จากนั้นในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด น้องหนาวโคพาเมอร์ก็ทำประตูได้และจบไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม หลังจบการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ ห้า เชลซีมี สิบ แต้มรั้งอันดับ ห้า ของตาราง ในศึกคาราบาวครับ เชลซีเปิดบ้านเอาชนะบาโลทีมจากลีกทูไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ เอ็นคุนคูแฮตทริกได้ กลับมาในพรีเมียร์ลีก เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน โดยประตูในเกมนี้เกิดขึ้นในครึ่งแรกทั้งหมด เป็นฝั่งของเชลซีที่ทำได้ สี่ ประตู ซึ่งก็มาจากโคพาเมอร์คนเดียว จะโหดไปไหนเนี่ย และฝั่งของไบรตันก็ทำได้ สอง ประตู จบเกมเป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง โคพาเมอร์ถือว่ากำลังโหดสุดๆเลยในช่วงนี้ ต่อมาในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเกนไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ในพรีเมียร์ลีกนัดที่ เจ็ด เชลซีเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์ที่ แปด วันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ สิงห์บลูต้องบุกไปเยือนทัพหงแดงที่แอนฟิลด์ การที่คูคูเรย่าและโฟฟาน่าถูกแบนทำให้เชลซีต้องเปลี่ยนผู้เล่นอย่างน้อย สอง คน และหนึ่งในนั้นก็คือการกลับมาของรีซ เจมส์เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงปรีซีซั่น โดยกัปตันทีมลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา มาโลกุตโตเป็นแบ็คซ้าย อดาราบิโอโยลงเล่นแทนโฟฟาน่า และยังมีการเปลี่ยนตำแหน่งในส่วนของมิดฟิลด์ รามิโอลาเวียลงเล่นแทนเอนโซเฟอร์นันเดส เป็นฝั่งของหงแดงที่ออกนำไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบเก้า จากลูกจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ จากนั้นสิงห์บลูตีเสมอได้ในนาทีที่ สี่สิบแปด จากนิโคลัสแจ็กสัน ในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งจากเคอร์ติสโจน และจบเกมด้วยสกอร์นี้ ต่อมาเป็นเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก เป็นฝั่งของเชลซีที่บุกไปเอาชนะพานาธิไนกอสไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ เก้า เชลซีเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ได้ประตูจากนิโคลัสแจ็กสันและโคพาเมอร์ ในรายการคาราบาวครับ เชลซียังคงเจอนิวคาสเซิลอีกครั้ง โดยครั้งนี้เชลซีต้องเป็นฝ่ายที่ไปเยือน ผลก็คือทัพสิงห์บลูพ่ายให้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้พวกเขาต้องตกรอบในคาราบาวครับไป ในสัปดาห์ที่ สิบ ของพรีเมียร์ลีกเลขมงคล และต้องเจอกับทีมที่เป็นมงคลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทัพผีแดงเพิ่งจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาใหม่ๆ นั่นก็คือลุสฟานนิสเตอรอยที่มาแทนที่ของเอริกเทนฮาก กุนซือคนโปรดของจาดอนซานโช เป็นฝ่ายของยูไนเต็ดที่ออกนำไปก่อนในนาทีที่ เจ็ดสิบ จากลูกจุดโทษของบรูโน่เฟอร์นันเดส ต่อมาไม่กี่นาทีเป็นเชลซีที่ตีเสมอได้จากมอยส์ไกเซโด แล้วจบเกมด้วยผลเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเชลซีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโนอาไปได้ แปด ประตูต่อ ศูนย์ อันนี้เล่นบอลหรือเป่ายางเนี่ยโหดเกิน กลับมาในพรีเมียร์ลีกเชลซีเปิดบ้านทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับปืนใหญ่อาร์เซนอล เกมนี้มาเรสกาเปลี่ยนผู้เล่นไปเยอะพอสมควรจากเกมที่แล้ว เป็นฝั่งของทีมเยือนที่ออกนำไปก่อนในนาทีที่ หกสิบ จากกาเบรียลมาติเนลลี่ อีก สิบ นาทีต่อมาเปโดเนโตตีเสมอให้กับสิงห์บลู แล้วจบเกมเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อมาเชลซีบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ สอง จากนิโคลัสแจ็กสันและเอนโซเฟอร์นันเดส ในการแข่งขันระดับทวีป ทัพสิงห์บลูบุกไปเอาชนะไฮเดนไฮม์ไปได้ ศูนย์ ประตูต่อ สอง จากเอ็นคุนคูและมูดริก ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม เชลซีเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับแอสตันวิลล่า มาเลสกาเปลี่ยนผู้เล่นครั้งใหญ่อีกครั้ง จาดอนซานโชยังคงได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย โดยมีเปโดเนโตในตำแหน่งปีกขวา โคพาเมอร์อยู่หลังนิโคลัสแจ็กสัน มอยไกเซโดต้องลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็กคือเวสลีย์โฟฟาน่าและลีวายโควิล ขณะที่คูคูเรยาก็เล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิม ในนัดนี้เชลซีก็ผลงานแจ่มอีกตามเคย เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์จากนิโคลัสแจ็กสัน เอนโซเฟอร์นันเดส และโคพาเมอร์ ในเกมต่อมาเชลซีผลงานอย่างโหดบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ลูกทีมของมาเลสกาตอนนี้กำลังมั่นใจแบบสุดๆ เกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไป เชลซีต้องทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยในเกมนี้มาเลสกาเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงถึง เจ็ด คนจากนัดที่ผ่านมา เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมออกนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ หลังจากผ่านไปเพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น โดยเสียทั้งสองประตูเกิดจากการหล่อลื่นของพี่คูคูเรยา หลังจบเกมพี่แกถึงขนาดถอดเกิบทิ้งถังขยะไป แล้วก็เป็นฝั่งของสิงห์บลูครับที่ซัดไป สี่ ลูกรวด จากจาดอนซานโช จุดโทษ สอง ลูกของโคพาเมอร์และเอนโซเฟอร์นันเดส ก่อนที่ซองเฮงมินจะมาทำประตูได้ในช่วงท้ายเกม จบเกมเป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อ สี่ อะไรก็หยุดไม่อยู่ครับนาทีนี้ขนาดโดนนำก่อน สอง ลูกยังคืนมาได้ ในรายการฟุตบอลยุโรป เชลซีบุกไปเอาชนะอัสตานาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ สาม กลับมาในพรีเมียร์ลีก เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง จากคูคูเรยาและแจ็กสัน ในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก เชลซีเปิดบ้านเอาชนะแซมล็อกโรเวอร์ไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเจ็ด เชลซีออกไปเยือนเอเวอร์ตัน โดยในเกมนี้ลูกทีมของมาเลสกาทำได้เพียงแค่เสมอไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาปี สอง พันยี่สิบสี่ เป็นเกม Boxing Day หลังวันคริสต์มาส เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม เป็นฝ่ายของเชลซีที่ออกนำไปก่อนในนาทีที่ สิบหก จากโคลพาลเมอร์อีกแล้วครับท่าน เกือบจะจบเกมแล้วฝั่งทีมเยือนนั้นไม่ยอม มาได้ประตูในช่วงท้ายในนาทีที่ แปดสิบสอง และช่วงทดเวลา เก้าสิบ บวก ห้า ทำให้เกมนี้เชลซีต้องพ่ายไป หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทัพสิงห์บลูนั้นชนะรัวๆ แต่ว่า สอง เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นพวกเขาสะดุด ในเกมส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ เชลซีต้องบุกไปเยือนทีมน้องใหม่อย่างมาขาวสตุตการ์ดทุย อิปสวิชทาวน์ มาเลสกาบอกกับลูกทีมว่าสะดุดไป สอง นัดแล้วอย่าให้มีนัดที่ สาม ผลก็คือเป็นฝั่งของเชลซีที่พ่ายไป สอง ประตูต่อศูนย์ นี่คือการแพ้ติดต่อกันครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของมาเรสกา สามนัดหลังสุดพวกเขาเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียว เข้าสู่ศักราชใหม่ เกมแรกในปี สองพันยี่สิบห้า ทัพสิงห์บลูเชลซีต้องออกไปเยือนคริสตัลพาเลซ มาเลสกาบอกกับลูกทีมอีกครั้ง หลังจากที่สะดุดไป สาม นัด นัดที่ สี่ นี้ไม่ควร ในเกมนี้มีนักเตะอายุ สิบแปด ได้โอกาสลงเล่น อย่างอาเชมปง เล่นร่วมกับลีวายโควิล นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่ในทีมตัวจริงถึง ห้า คน ผู้รักษาประตูอย่างโรเบิร์ตซานเชสกลับมาทำหน้าที่ มาโลกุโต้ได้ลงเล่นในแนวรับ ถัดไปอีกน้องหนาวโคพาเมอร์ ประกบข้างเปโดเนโตและจาดอนซานโช นิโคลัสแจ็กสันประจำการหน้าเป้า ขณะที่มาดูเอเก้และเจ้าฟิลิกต้องนั่งสำรอง เกมเริ่มมาเพียงแค่ สิบสี่ นาทีเท่านั้น เป็นฝ่ายของทีมเยือนอย่างเชลซีที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน จากน้องหนาวโคพาเมอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่แล้วในนาทีที่ แปดสิบสอง เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านตีเสมอได้ แล้วจบเกมนี้ไปด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นั่นทำให้เชลซีสะดุด สี่ นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก มาเลสกากล่าวหลังจบเกมว่า เราน่าจะทำได้ดีพอที่จะคว้าชัยในวันนี้ ระหว่างครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ผมคิดว่าเรามีโอกาสมากพอที่จะได้ประตู แต่ในการเดินหน้าต่อไปคุณต้องเล่นอย่างเฉียบขาด ไม่เช่นนั้นเกมจะเปิดกว้างเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามแห่งนี้ หลังจากจบสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ทีมเชลซีอยู่อันดับ สี่ ของตารางมี สามสิบหก คะแนน ในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้น พวกเขาอยู่อันดับหนึ่งของตารางมี สิบแปด คะแนน โอกาสเข้ารอบต่อไปมันช่างจ้าเสียเหลือเกิน ผลงานนักเตะคนที่ร้อนแรงที่สุดอย่างโคพาเมอร์ ตอนนี้ลงเล่นไป ยี่สิบ นัดทำได้ สิบสาม ประตู สำหรับแฟนๆเชลซี มีความคิดเห็นอย่างไรกับทีมในตอนนี้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับ